ฉันนั่งอยู่ที่ร้านขนมไทยของตัวเอง มองออกไปยังภาพความทรงจำเก่าเก่าที่ยังคงฝังอยู่ในใจ ความคึกคักของตลาดน้ำในอดีตกลับมาฉายชัดในความคิด เสียงหัวเราะของเด็กๆที่วิ่งเล่นไปตามทางเดิน เสียงเจ้าของเรือร้องเรียกนักท่องเที่ยวให้มาลองนั่งเรือเที่ยวชมตลาด และกลิ่นหอมของอาหารที่โชยมาแตะจมูก ร้านขนมไทยของฉันตั้งอยู่ริมทางเดินหลักของตลาด ทุกเช้าฉันจะตื่นแต่เช้ามืดเพื่อตระเตรียมวัตถุดิบ ตั้งแต่การนึ่งข้าวเหนียว ขูดมะพร้าว และเคี่ยวกะทิ ขนมหวานที่ขายดีสุดของฉันคือ ข้าวเหนียวมะม่วง ที่มีมะม่วงหวานฉ่ำและข้าวเหนียวหนุบหนับ นอกจากนั้นยังมีขนมไทยอื่นๆ เช่น ตะโก้ ลูกชุบ และขนมชั้น ตลาดน้ำในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ พวกเขาจะเดินเลือกซื้อของฝากต่างๆ ทั้งเสื้อผ้าของตกแต่งบ้านและของกินเล่น ฉันจำได้ดีถึงช่วงเวลาที่ร้านของฉันต้องรับมือกับลูกค้าอย่างไม่ขาดสาย เพื่อนแม่ค้าอย่างพี่ก้อยที่ขายน้ำมะพร้าวสดๆ ก็จะหัวเราะและบอกว่าวันนี้ลูกค้าเยอะอีกแล้วนะน้อง แต่วันหนึ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไป วันนั้นเป็นวันที่มีฝนตกหนัก ฉันยังจำได้ว่าเสียงฝนตกกระทบหลังคาตลาดน้ำดังแค่ไหน ลูกค้าค่อยๆลดลงจนน่าแปลกใจ ฉันคิดว่าคงเพราะฝนตกหนัก แต่เมื่อฝนหยุดตลาดน้ำก็ยังคงเงียบเหงา ไม่มีเสียงหัวเราะของเด็กๆ ไม่มีเสียงเรียกของแม่ค้า ไม่มีลูกค้าเดินผ่านไปมา ฉันเริ่มรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลง เพื่อนแม่ค้าเริ่มพูดคุยกันว่ามีเรื่องแปลกเกิดขึ้น หลายคนบอกว่าได้ยินเสียงแปลกๆในตอนกลางคืน บางคนบอกว่าเห็นเงาลึกลับเดินผ่านไปมาในตลาดน้ำเมื่อไม่มีคน ฉันเองก็รู้สึกไม่สบายใจ แต่ก็ยังคงมาขายของทุกวัน ความเงียบเหงาของตลาดน้ำเริ่มทำให้ฉันรู้สึกกลัว ในคืนหนึ่งที่ฉันต้องอยู่ร้านดึกเพื่อทำความสะอาดและเตรียมของขายในวันรุ่งขึ้น ฉันได้ยินเสียงแปลกๆที่ทำให้ฉันหนาวเหน็บไปถึงกระดูก เสียงนั้นเหมือนเสียงกระซิบที่เรียกชื่อฉัน ฉันหันไปมองแต่ไม่เห็นอะไร มีเพียงความมืดมิดและเงาที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ความรู้สึกนั้นยังคงติดอยู่ในใจของฉัน ฉันไม่รู้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้มีสาเหตุมาจากอะไร แต่ฉันเริ่มรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างที่ไม่ปกติเกิดขึ้นในตลาดน้ำแห่งนี้ และมันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ตลาดน้ำที่เคยคึกคักกลับเงียบเหงาลงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คืนหนึ่งหลังจากที่ตลาดน้ำปิดแล้ว ฉันยังคงอยู่ที่ร้านเพื่อทำความสะอาดและเตรียมของขายในวันรุ่งขึ้น ฉันรู้สึกเหนื่อยล้าแต่ยังคงทำงานต่อไปเพราะไม่อยากทิ้งงานให้ค้างอยู่ ฉันกวาดพื้น เช็ดโต๊ะ และจัดเรียงขนมในถาดอย่างระมัดระวัง เวลาผ่านไปสักพัก ความเงียบสงัดของตลาดน้ำในยามค่ำคืนเริ่มทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจ ฉันพยายามปลอบตัวเองว่าคงไม่มีอะไร แต่ใจฉันยังคงตื่นเต้นและระแวงกับทุกเสียงที่ได้ยิน ขณะที่ฉันกำลังเก็บข้าวของใส่ถุง ก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากทิศทางของตลาดน้ำ เสียงนั้นเหมือนเสียงกระซิบเบาๆแต่ชัดเจน ฉันพยายามฟังว่าเสียงนั้นมาจากไหน แต่ก็ไม่สามารถระบุได้ เสียงนั้นทำให้ฉันรู้สึกหนาวเหน็บไปถึงกระดูก ราวกับมีอะไรบางอย่างกำลังจับตามองฉันอยู่ ฉันพยายามสงบสติอารมณ์และรีบทำงานต่อ หวังว่าจะได้กลับบ้านเร็วๆ แต่จู่ๆฉันก็เห็นเงาลึกลับเคลื่อนไหวอยู่ที่ปลายทางเดิน เงานั้นเคลื่อนไหวช้าๆและหายไปในความมืด ฉันหายใจลึกๆ และบอกตัวเองว่าคงเป็นเงาของต้นไม้หรืออะไรสักอย่างที่ทำให้ฉันตาฝาด แต่ไม่ทันไร ฉันก็ได้ยินเสียงกรีดร้องที่น่าสะพรึงกลัว เสียงนั้นมาจากทิศทางของร้านแม่ค้าคนหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากร้านของฉัน ฉันตัดสินใจวิ่งไปดูด้วยความกังวลและตกใจ เมื่อฉันมาถึง ฉันเห็นภาพที่ทำให้ฉันแทบล้มลง แม่ค้าคนนั้นถูกฆาตกรรมอย่างโหดร้าย ร่างของเธอเต็มไปด้วยบาดแผล เลือดไหลนองพื้น ฉันตกใจและรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว ฉันไม่สามารถทำอะไรได้เพราะความกลัวเข้าครอบงำ แต่ฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่าง ฉันรีบวิ่งกลับไปที่ร้านของฉันและหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา โทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจและรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เสียงสั่นของฉันทำให้เจ้าหน้าที่เข้าใจถึงความร้ายแรงของเหตุการณ์ พวกเขาบอกว่าจะรีบมาที่นี่ทันที ขณะที่ฉันรอเจ้าหน้าที่ ฉันรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง ความเงียบสงัดกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความไม่แน่นอน ฉันพยายามระวังทุกการเคลื่อนไหวและจับตามองเงาลึกลับที่อาจปรากฏขึ้นอีกครั้ง เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึง ฉันรีบนำพวกเขาไปยังที่เกิดเหตุ พวกเขาเริ่มทำการสืบสวนและตรวจสอบรอบๆ ฉันเล่าให้พวกเขาฟังถึงสิ่งที่ฉันเห็นและได้ยิน แต่ในใจของฉันยังคงรู้สึกไม่สงบ ฉันไม่รู้ว่าฆาตกรคือใครหรือเหตุใดเขาถึงทำเรื่องนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันรู้คือมีบางสิ่งที่น่าสยดสยองกำลังเกิดขึ้นในตลาดน้ำแห่งนี้ และมันยังไม่จบเพียงเท่านี้ หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น ตลาดน้ำที่เคยคึกคักกลับกลายเป็นสถานที่เงียบเหงาและน่ากลัว แม่ค้าหลายคนเริ่มหายหน้าไปทีละคน พวกเขาไม่กล้ามาขายของอีกต่อไป เพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์น่าสยดสยองเหมือนคืนนั้น ความหวาดกลัวกระจายไปทั่วทั้งตลาดน้ำ ฉันเองก็รู้สึกไม่ปลอดภัย แต่ด้วยความจำเป็นและความรักในอาชีพ ฉันยังคงกลับมาขายของเหมือนเดิม ฉันพยายามไม่ให้ความกลัวครอบงำจิตใจ และหวังว่าทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติได้ในไม่ช้า แต่ความรู้สึกนั้นกลับไม่หายไปไหน ทุกคืนที่ฉันกลับบ้าน ฉันรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังติดตามอยู่ เงามืดที่ฉันเห็นในคืนนั้นยังคงติดตา ฉันพยายามปัดเป่าความคิดนั้นออกไปและบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่จินตนาการ แต่ความกลัวก็ยังคงอยู่ในใจ วันหนึ่งขณะที่ฉันกำลังจัดเรียงขนมในถาด ฉันเห็นเงาของคนเดินผ่านหน้าร้านไป เงานั้นดูคุ้นตา ฉันหยุดมือและมองตามเงานั้นด้วยความสงสัย มันเป็นเงาของแม่ค้าคนนั้นที่ถูกฆาตกรรม ฉันมั่นใจว่าไม่ใช่จินตนาการของตัวเอง เงานั้นเดินผ่านหน้าร้านของฉันไปอย่างช้าๆ ฉันรู้สึกหนาวเหน็บไปทั้งตัว ความรู้สึกขนลุกทำให้ฉันต้องจับมือกันแน่น ฉันพยายามเรียกความกล้าหาญและเดินตามเงานั้นไป แต่ทันใดนั้นเงานั้นก็หายไปในความมืด ฉันพยายามมองหาเงานั้นอีกครั้ง แต่ไม่พบอะไร ฉันหันกลับไปที่ร้านและพยายามทำงานต่อ แต่ใจฉันยังคงไม่สงบ ขณะที่ฉันกำลังจะปิดร้าน ฉันเห็นเงานั้นอีกครั้ง คราวนี้เธอยืนอยู่ตรงหน้าร้านของฉัน เธอเป็นแม่ค้าคนนั้นที่ถูกฆาตกรรม เธอมองมาที่ฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความแค้นและความเจ็บปวด สายตาของเธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น ฉันไม่สามารถขยับตัวได้ ความกลัวทำให้ฉันไม่กล้าทำอะไร แต่ในสายตาของเธอฉันเห็นความเจ็บปวดและความต้องการที่จะบอกอะไรบางอย่าง เธอไม่พูดอะไรแต่การมองของเธอทำให้ฉันรู้สึกว่าเธอต้องการให้ฉันช่วย ฉันรู้สึกได้ถึงความโศกเศร้าและความทุกข์ทรมานที่เธอต้องเผชิญ ฉันตัดสินใจว่าจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยเธอ และเพื่อทำให้ความจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ถูกเปิดเผย หลังจากคืนที่ฉันเห็นเงาของแม่ค้าที่ถูกฆาตกรรม ฉันรู้ว่าฉันไม่สามารถเพิกเฉยต่อความจริงที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นั้นได้ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยเธอและเพื่อความปลอดภัยของตลาดน้ำ ฉันจึงตัดสินใจร่วมมือกับเพื่อนแม่ค้าคนอื่นเพื่อสืบสวนเรื่องราวนี้ เราเริ่มต้นด้วยการพูดคุยและแลกเปลี่ยนข้อมูลที่แต่ละคนรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลายคนเล่าว่าพวกเขาเห็นเงาลึกลับและได้ยินเสียงแปลกๆในตอนกลางคืน เพื่อนแม่ค้าคนหนึ่งบอกว่าเธอเห็นชายคนหนึ่งที่น่าสงสัยเดินผ่านหน้าร้านของแม่ค้าที่ถูกฆ่าคืนนั้น เราตัดสินใจว่าต้องมีการตรวจสอบร้านของแม่ค้าที่ถูกฆ่าเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม เรารวบรวมความกล้าและเข้าไปในร้านของเธอในช่วงกลางวัน ขณะที่เราค้นหารอบๆร้าน เราพบสมุดบันทึกเก่าที่ซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้า เมื่อเราเปิดสมุดบันทึกนั้น เราพบว่าแม่ค้าที่ถูกฆ่ามีบันทึกเรื่องราวที่น่าตกใจอยู่ในนั้น เธอบันทึกเกี่ยวกับการทุจริตและการโกงที่เกิดขึ้นในตลาดน้ำ เธอพบว่ามีคนในตลาดน้ำบางคนร่วมมือกับผู้มีอิทธิพลในการโกงและหลอกลวงแม่ค้าและลูกค้า เธอได้เก็บรวบรวมหลักฐานและข้อมูลเกี่ยวกับการกระทำเหล่านั้นเพื่อที่จะเปิดเผยความจริง ฉันรู้สึกทั้งตกใจและเศร้าเมื่ออ่านบันทึกนั้น ความกล้าหาญของเธอในการสืบหาความจริงทำให้เธอต้องเผชิญกับความตายอย่างโหดร้าย ฉันรู้ว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ความยุติธรรมสำหรับเธอ ฉันและเพื่อนแม่ค้าเริ่มวางแผนเพื่อเปิดเผยความจริงและนำความยุติธรรมมาให้กับแม่ค้าที่ถูกฆ่า เราตัดสินใจนำหลักฐานทั้งหมดที่เราพบไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมด ระหว่างที่เราทำงานร่วมกัน เราได้พบกับเหตุการณ์ที่ทำให้เราตกใจและกลัว แต่เรายังมีความมุ่งมั่นและความตั้งใจที่จะทำให้ความจริงถูกเปิดเผย ในขณะที่เราสืบสวน เราได้เผชิญกับความยากลำบากและอุปสรรคมากมาย แต่ความกล้าหาญของแม่ค้าที่ถูกฆ่าทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ในที่สุดเราก็สามารถรวบรวมหลักฐานทั้งหมดและนำไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ได้ทำการสืบสวนและจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตและการฆาตกรรม ความจริงได้ถูกเปิดเผยและความยุติธรรมได้ถูกนำมาให้แม่ค้าที่ถูกฆ่า หลังจากที่ความจริงเกี่ยวกับการทุจริตและการฆาตกรรมถูกเปิดเผย ฉันและเพื่อนแม่ค้ารู้ว่าเรายังไม่สามารถหาความสงบสุขได้ วิญญาณแม่ค้าที่ถูกฆ่ายังคงปรากฏให้เห็นในตลาดน้ำ เธอยังมีความแค้นและความทุกข์ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข เราตัดสินใจว่าจะต้องเผชิญหน้ากับเธอเพื่อที่จะได้รู้ความจริงทั้งหมดและช่วยให้เธอไปสู่สุคติ เราไปพบสัปเหร่อที่วัดใกล้ๆเพื่อขอคำแนะนำและเรียนรู้วิธีการทำพิธีกรรมที่จะช่วยส่งวิญญาณแม่ค้าไปสู่สุคติ สัปเหร่อบอกว่าเราต้องเตรียมของไหว้ เช่น ธูปเทียน และอาหารที่เธอชอบ รวมถึงทำบุญและอุทิศส่วนกุศลให้กับเธอ เพื่อทำให้เธอสงบและยอมปล่อยวาง เราตกลงกันว่าจะทำพิธีกรรมในคืนหนึ่งที่ตลาดน้ำปิดแล้ว ฉันและเพื่อนแม่ค้าเตรียมของไหว้ทั้งหมดและตั้งโต๊ะบูชาในจุดที่แม่ค้าที่ถูกฆ่าตาย ทุกคนต่างรู้สึกตื่นเต้นและกลัว แต่เราก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่อยู่ข้างหน้า คืนวันนั้น อากาศเย็นเยือกและลมพัดเบาๆทำให้บรรยากาศยิ่งดูน่ากลัว เราเริ่มพิธีกรรมด้วยการจุดธูปและเทียนและเริ่มสวดมนต์ตามที่สัปเหร่อบอก ฉันรู้สึกถึงความหนาวเหน็บที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง ราวกับมีอะไรบางอย่างกำลังมองมาที่เรา ทันใดนั้นเงาของแม่ค้าที่ถูกฆ่าก็ปรากฏขึ้น เธอยืนอยู่ตรงหน้าพวกเรา ดวงตาของเธอยังเต็มไปด้วยความแค้นและความเจ็บปวด สายตาของเธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น ฉันพยายามเรียกความกล้าหาญและพูดกับเธอ เรามาที่นี่เพื่อช่วยคุณ เราได้เปิดเผยความจริงเกี่ยวกับการทุจริตและการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นแล้ว เราต้องการให้คุณได้ไปสู่สุคติ แต่วิญญาณแม่ค้าไม่ง่ายที่จะสลายไป เธอยังคงมีความแค้นและไม่ยอมปล่อยวาง เธอพูดด้วยเสียงแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความโกรธ ความจริงยังไม่ทั้งหมด มีคนที่เกี่ยวข้องยังลอยนวลอยู่ ฉันรู้สึกถึงความหวาดกลัวและความกดดันที่เพิ่มขึ้น แต่เรายังคงทำพิธีกรรมต่อไป สัปเหร่อได้สอนเราว่าต้องทำบุญและอุทิศส่วนกุศลให้กับเธอเพื่อทำให้เธอสงบ เราจึงนำอาหารและของไหว้ไปวางที่โต๊ะบูชาและสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้เธอ ขณะที่เรากำลังสวดมนต์ ฉันรู้สึกถึงพลังที่แผ่ซ่านออกมาจากวิญญาณแม่ค้า ความโกรธของเธอดูเหมือนจะลดลงเล็กน้อย แต่เธอยังคงไม่ยอมสลายไป เธอยืนมองพวกเราด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความทุกข์ ฉันรู้ว่าเราต้องทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อให้เธอสงบ ฉันตัดสินใจพูดกับเธออีกครั้ง เราจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผย และจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คุณในทุกๆวัน จนกว่าคุณจะได้ไปสู่สุคติ วิญญาณแม่ค้าดูเหมือนจะรับรู้ความจริงใจของเรา ความโกรธในสายตาของเธอเริ่มลดลงและเธอยืนเงียบๆอยู่สักพักแล้วหายไปในความมืด ฉันและเพื่อนแม่ค้ารู้สึกโล่งใจ แต่ก็ยังคงมีความกังวล เรารู้ว่าเรายังไม่สามารถหาความสงบสุขได้จนกว่าความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดเผยและความยุติธรรมจะได้รับการตอบแทน การสืบสวนและความพยายามของฉันและเพื่อนแม่ค้าไม่เสียเปล่า ในที่สุดความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการทุจริตและการฆาตกรรมก็ถูกเปิดเผย เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถรวบรวมหลักฐานและจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดได้ การจับกุมครั้งนี้เป็นข่าวใหญ่ในพื้นที่ และทำให้คนในตลาดน้ำและชุมชนใกล้เคียงรู้สึกโล่งใจที่ความยุติธรรมได้ถูกคืนมา ฉันและเพื่อนแม่ค้ารู้สึกดีใจที่ความจริงทั้งหมดได้ถูกเปิดเผยและคนผิดได้รับการลงโทษ แต่เราก็รู้ว่างานของเรายังไม่เสร็จสิ้น เราต้องทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณของวิญญาณแม่ค้าให้ไปสู่สุคติ เราเตรียมพิธีในคืนหนึ่งที่ตลาดน้ำปิดแล้วเหมือนเดิม เราจุดธูปและเทียนและจัดเตรียมของไว้ตามที่สัปเหร่อสอน ขณะที่เราสวดมนต์และอุทิศส่วนกุศลให้กับเธอ บรรยากาศในคืนนั้นเต็มไปด้วยความเงียบสงบ ฉันรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่อบอุ่นและนุ่มนวลกว่าทุกครั้งที่เราเคยทำพิธีนี้ ดาวของแม่ค้าปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอดูสงบและเงียบสงบกว่าที่เคย เธอมองมาที่พวกเราด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความขอบคุณและความสงบสุข ขอบคุณ เสียงของเธอเบาๆและนุ่มนวลลอยมาตามลม น้ำตาของฉันไหลลงมาโดยไม่รู้ตัว ความสุขและความโล่งใจที่ได้ช่วยเธอ และทำให้เธอได้รับการปลดปล่อย เงาของเธอเริ่มสลายหายไปอย่างช้าๆในแสงสว่างที่อบอุ่น หลังจากพิธีเสร็จสิ้น ตลาดน้ำก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ผู้คนเริ่มกลับมาซื้อขายและเดินเล่นที่นี่อีกครั้ง ความคึกคักและเสียงหัวเราะกลับมาเต็มที่ ตลาดน้ำที่เคยเป็นสถานที่น่ากลัวกลายเป็นสถานที่ที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยชีวิตชีวา แต่ถึงแม้ว่าตลาดน้ำจะกลับมาคึกคักและชีวิตจะกลับมาเป็นปกติ ความทรงจำของเหตุการณ์สยองขวัญที่เราเผชิญยังคงอยู่ในใจของฉันและเพื่อนแม่ค้าทุกคน ความทรงจำเหล่านั้นสอนให้เรารู้ถึงความสำคัญของความกล้าหาญและความยุติธรรม และทำให้เรารู้สึกขอบคุณต่อชีวิตและความสงบสุขที่เราได้กลับมา